สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว stylus อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อนี้ครับ Xstylus Touch นะครับ ตัวนี้แตกต่างจาก stylus ตัวอื่นยังไง เดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ สังเกตที่ด้านล่าง จะมีตัวคลิปนะครับ ในบล็อกเนี่ยเขาจะมีตัวปากกา stylus ให้ แล้วก็ตัวมีคลิป เอาไว้ยึดกับ iPad ด้านล่างนะครับ นี่ครับ เป็นแม่เหล็กยึด แน่น แน่นหนามากนะครับ เดี๋ยวทดสอบ เรามาลองใช้งานดูนะครับ ด้ามจับเป็นเหล็กสวยงามมาก เป็นไงบ้างครับ สังเกตนะครับ เก็บ จริงๆแล้วจุดเด่นของ Stylus Xstylus Touch นะครับ ตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดเด่นอยู่ที่มีแถมตัวคลิปแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ห่วงว่าปากกาจะหายง่ายอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะตัวเก็บปากกานะครับสำหรับท่านเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ ชมสินค้าจริงได้ที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ